สวัสดีครับ ผมช่างปุ๊ก Expert Watch Repair นะครับ วันนี้เราจะ พามาดูการติดฟิล์ม LLumar ของทาง Expert นะครับว่าเราจะมีเทคนิคการติดกันยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ มีอุปกรณ์อะไรบ้างที่เราจะต้องใช้กันนะครับ เริ่มต้นนะครับ อย่างแรก สิ่งที่เราต้องมีนะครับ ปลักคีบ ไว้คีบฟิล์มนะครับ ชิ้นที่สอง จะต้องมี เป็น ยางรีด น้ำนะครับ เพื่อเวลาเราวางฟิล์มไปแล้วเนี่ยเราจะได้รีดน้ำ ออกจากฟิล์มให้หมดนะครับ แล้วก็ จะเป็นน้ำที่ เราจะต้องมี2ถ้วยนะครับถ้วยแรกเนี่ยจะเป็น น้ำที่ผสมแชมพูเด็กอ่อนๆ ใช้ประมาณสักครึ่งหยดนะครับต่อน้ำถ้วยเล็กๆถ้วยหนึ่งพอเพียงพอนะครับแต่อีกถ้วยหนึ่งจะเป็นน้ำเปล่าๆเป็นน้ำบริสุทธิ์เปล่าเลยนะครับ แล้วก็ ถุงนิ้ว เพื่อเวลาเราจับตัวเรือนจะได้ไม่เกิดรอยนิ้วมือนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องทำความสะอาดตัวเรือนก่อนนะครับให้สะอาดให้เกลี้ยงนะครับ พื้นผิวต้องสะอาดนะครับ แล้วก็ทำการถอดสายออกจากตัวเรือนนะครับ เราไปทำกัน อันนี้ผมจะมาทำการติดกระจกนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดตัวกระจกให้เรียบร้อยนะครับดูว่าไม่มีฝุ่นละอองนะครับ เราจะลงกล้องสังเกตเพิ่มเติมได้นะครับว่ามีเศษฝุ่นอะไรหรือเปล่านะ ส่วนของกระจกนี่นะครับจำเป็นจะต้องใช้ น้ำผสมแชมพูเท่านั้นนะครับเพราะว่าเขาจะมี ชิ้นที่ใหญ่ และเราต้องปรับโฟกัสปรับจุดให้อยู่กึ่งกลางของกระจกนะครับ ใช้น้ำแชมพูเท่านั้นนะครับ ให้วางไป แล้วเราก็ ปรับ center ให้ตรงนะครับเพราะว่าคุณสมบัติของแชมพู จะทำให้ฟิล์มเลื่อนได้นะครับ เราจะเลื่อนได้ให้ตรงโฟกัสของเขา ดูรอบๆนะครับ ว่า มุมไหนไม่ล้ำเกินไปหรือไม่ขาดเกินไปนะครับ ในด้านของไซคอบนี่ก็ เราจะไว้ให้ตรงกึ่งกลางพอดี พอเราตรงเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการรีดเลยครับ เอานิ้วสัมผัสเบาๆไว้เพื่อกำกับไปนะครับ แล้วก็รีด รีดออกด้านข้างนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำอยู่ตรงกลางนะ รีดออกให้หมดเลย เรียบร้อยครับกระจก ถ้าเกิดว่าเราวางฟิล์มไปแล้วนะครับมีการผิดพลาดหรือมีฝุ่นละอองเล็กๆเราสามารถยก และวางใหม่ได้นะครับ เพราะว่าฟิล์มเนี่ย มีการ แก้ไขได้ตลอดเวลานะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะทำการยกออกนะ เพื่อจะทดสอบการวางใหม่ เวลาที่เราลอกฟิล์มนะครับเอาฟิล์มออกเพื่อจะแก้ไขนะ ให้เอาปากคีบน้ำแชมพูนะครับมาปล่อย ด้านล่างของฟิล์ม แล้วก็ให้ฟิล์มเนี่ยสัมผัสกับน้ำแชมพูก่อน ที่เรา จะได้ดึงฟิล์มออกได้ง่ายนะครับ เพราะถ้าแห้งเกินไปฟิล์มจะดึงออกยากนะครับ น้ำของแชมพูจะวิ่งไปตาม ฟิล์มที่ติดอยู่กับพื้นผิวนะครับ นี่ครับ แล้วถ้าหากมีฝุ่นละอองอะไรอยู่ในฟิล์มนะครับ เราฟิล์มเนี่ยจุ่มใน น้ำแชมพูได้เลย แล้วก็ใช้ถุงนิ้วนะครับ นิ้วที่มีถุงนิ้วนะ ถูได้เลยครับ ถูทำความสะอาดพื้นผิวได้เลย เพราะฟิล์ม LLumar ของเรานี่จะไม่มีกาวนะครับ คราวนี้เราจะมาลงใหม่ แล้วก็สังเกตตรงกระจกนะครับว่ามีอะไรอยู่ไหม มีเศษฝุ่นอะไรอยู่หรือเปล่านะครับ วางใหม่ได้เลยครับ หากจะสังเกตเรื่องฝุ่นนะครับ เราต้องรีบสังเกตตอนนี้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะรีดนะครับ มีฝุ่นไหม มีฟองอากาศไหม ถ้ามีฟองอากาศเราก็ ปากคีบนะครับ เราสามารถจะคีบน้ำได้นะครับ ส่วนหนึ่ง แล้วเราก็ มาดันฟิล์มเพื่อให้เผยอขึ้น ปึ๊บ แล้วเราก็ปล่อยปากคีบปล่อยน้ำลงไปนะครับ ให้น้ำไปอยู่ใต้พื้นผิวของฟิล์มนะครับ โอเค จับ center ให้ดีครับ ดูรอบๆ ทุกด้านอย่าให้ขาดให้เกินนะครับ ค่อยๆรีดออกนะครับ รีดออกด้านข้าง โอเค เรียบร้อยครับ การวางกระจก การแก้ไขกระจกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เราจะมาติด ฟิล์มที่ขอบกันต่อนะครับ ขอบตัวเรือนนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ดู ฝุ่นละออง ว่ามีติดที่ขอบหรือไม่นะครับ โดยการใช้ถุงนิ้วเนี่ยครับลูบไป โอเค สะอาดดีนะครับ เราก็ดึงฟิล์มออกมาเลยทุกครั้งที่จับฟิล์มนะครับ ปากคีบเราต้องจุ่มน้ำตลอดนะครับ เพื่อไม่ให้ปากคีบติดกับฟิล์มนะ ส่วนของขอบ ก็ ใช้ น้ำผสมแชมพูเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับกระจกเลยนะครับ เราก็วางลงไป วางขอบก็ค่อยๆปล่อยลงไปนะครับ เพื่อให้น้ำไล่อากาศให้นะครับ โอเค แล้วถ้าบางทีเราวางลงไปเลย ในตัวเลขของขอบเนี่ย อาจจะมีอากาศผสมอยู่ได้นะครับ จะไม่สวยงามนะ เราก็จัด center ให้ดีครับ ถ้ารอบๆตรงดีแล้วไม่ขาดไม่เกิน ก็ปล่อยได้เลยครับ ส่วนตรงนี้เราต้องพักไว้สักพักหนึ่งนะครับ เพื่อให้ ฟิล์มเซ็ตตัวสักพักหนึ่งก่อนนะครับ การที่ฟิล์มเซ็ตตัวก็คือทิ้งระยะเวลาให้เขา ยึดเกาะเองนะครับ เพราะว่าคุณสมบัติของฟิล์มก็จะ มีการเซ็ตตัวของเขาเองได้นะครับ พอตรงแล้วเราอย่าไปแตะต้องเขาเลยนะครับ ปล่อยเขาเลยนะ โอเค ขอบเรียบร้อยครับ คราวนี้เราก็วางไว้เลย แยกส่วนไว้เลย เราไปทำส่วนของสายต่อเลย เพื่อทิ้งระยะให้ฟิล์มตัวนี้เซ็ตตัว นะครับ เราจะมาติดส่วนของสายบ้างนะครับ ตอนนี้ สายของ GMT เนี่ยจะมีส่วนของข้อเงาและข้อด้านนะครับ จะมีความง่ายยากแตกต่างกันนะครับ ส่วนของข้อเงา เราจะต้องมีการผสมน้ำนิดนึง โดยการที่ใช้นิ้วเราเนี่ยครับผสม เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะ อันนี้คือฟิล์มนะครับ แล้วนิ้วจุ่มน้ำแชมพูนะครับทาตรงพื้นผิวนะครับ และ นำฟิล์มจุ่มน้ำเปล่านะครับ มาวางเพื่อให้ น้ำทั้งสองส่วนผสมกันตรง จุดพื้นผิวนะครับ โอเค การที่เราผสมน้ำจะมี ความหนึบที่กำลังดีและความสวยงามที่กำลังดีนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่า น้ำแชมพูมากเกินไปก็จะลื่นนะครับ แต่ถ้าหากน้ำแชมพูน้อยไป ก็จะเกิดฟองอากาศบนพื้นผิวนะครับ พอเสร็จแล้วเราเอายาง จุ่มน้ำเปล่านะครับ แตะ แล้วปาดเลย เพื่อไล่อากาศออกนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย จุดนี้นะครับสำคัญเพราะว่า ถ้าเรามีแชมพูมากเกินไปเราจะปาดแบบนี้ไม่ได้เพราะฟิล์มจะเลื่อนหนีเลย จะเลื่อนเกินไปนะครับ แต่ถ้าน้ำแชมพูน้อยเกินไปอากาศ จะไม่ออกนะครับ เราจะรีดไม่ออกเลยอากาศจะขังอยู่ข้างในเลย โอเค เรียบร้อยครับมาต่อในส่วนด้านข้างที่เป็นพื้นผิวด้านนะครับ ส่วนตรงนี้ ง่ายขึ้นครับ ใช้น้ำเปล่าล้วนๆเลย นำฟิล์มจุ่มน้ำเปล่าอย่างเดียวนะครับ วางลงไปเลย จัด center ให้ดี ไม่ขาดไม่เกินนะครับ โอเคพอตรงแล้ว แตะตรงกลางลากได้เลยครับ แตะตรงกลางไล่อากาศลากได้เลยลากออกได้เลย นี่คือความแตกต่างสำหรับส่วนด้านกับส่วนเงานะครับ เรียบร้อยครับ ครับผมเรามาต่อกันที่ ข้อสายนะครับ เช่นกันครับก็จะมีส่วนที่เป็น ข้อเงาและข้อด้านนะครับ เหมือนกันเลยดูพื้นผิว ว่ามีฝุ่นละอองไหม เอานิ้วที่ใส่ถุงนิ้วนะครับจุ่มน้ำแชมพูนะครับ จุ่มน้ำแชมพูทานะครับตรงพื้นผิว เพื่อเป็นการไล่ฝุ่นด้วยนะครับ แล้วเราก็ดูพื้นผิวว่าสะอาดดีไหม โอเค ส่วนตรงนี้ส่วนที่เป็นข้อเงาก็เหมือนเดิมครับ จุ่มน้ำแชมพูทา และเอาฟิล์มจุ่มน้ำเปล่าธรรมดาเลยนะครับวาง นะครับ เพื่อให้น้ำทั้งสองส่วนผสมกันตรงพื้นผิวนะครับ เพื่อไม่ให้ลื่นจนเกินไปหรือหนึบจนเกินไปจนอากาศออกไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วนำยางจุ่มน้ำเปล่านะครับ มาแตะ ลากทิ้ง ลากทิ้ง ให้อากาศออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวพอฟิล์มเซ็ตตัวดีแล้วนะครับแห้งดีแล้ว อากาศหรือ อะไรที่ตกค้างอยู่ก็จะหายไปเองนะครับ ส่วนต่อไปก็เป็นส่วนข้อด้านนะครับ ปีกด้านปีกของเต้าหู้นะครับข้อด้านนี่ไม่ต้องใช้น้ำที่ผสมแชมพูนะครับ ใช้น้ำเปล่าเลย นำฟิล์มจุ่มน้ำเปล่านะครับ แล้วก็วาง จัด center ไว้ตรงทั้งสองด้านทั้งทุกด้านเลยครับ ให้อยู่กึ่งกลางนะครับ นำยางรีดจุ่มน้ำเปล่า แตะ ลากทิ้ง ไล่อากาศไล่น้ำนะครับ สังเกตได้ง่ายนะครับส่วนที่ด้านจะติดง่ายกว่าส่วนที่เงานะครับ เรียบร้อย ก็จบไปแล้วนะครับกับเทคนิคการติดฟิล์ม ส่วนในเรื่องของการดูแลรักษานะครับ แล้วก็หลังจากติด2วัน ให้ฟิล์มเซ็ตตัวก่อนนะครับเนื่องจากอย่าเพิ่งใช้งานตอนนั้น อย่าเพิ่งใช้งานให้ฟิล์มเซ็ตตัวก่อน และ หากจะโดนน้ำแนะนำว่าหลัง 15 วันนะครับ หลัง 15 วันไปหลังการติดฟิล์มนะครับ ก็ ค่อยโดนน้ำได้ ส่วนการทำความสะอาด ของ ชั้นฟิล์ม หรืออาจจะมีคราบไคล คราบเหงื่อติดอยู่เนี่ยเราก็สามารถที่จะ ใช้ น้ำผสมแชมพูอ่อนๆแล้วก็ ใช้แปรงขนนุ่ม แปรงทั่วไปเนี่ยฮะ จุ่มและ ขัดถูได้นะครับ เบาๆเพื่อทำความสะอาดในระยะยาวต่อไปนะครับ และส่วนท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ทาง Facebook Line แอดหรือเว็บไซต์ของทาง Expert ได้ หรือ Walk in เข้ามาเลยครับที่ สาขา Expert ทุกสาขาครับ ทีมงาน Expert ยินดีให้บริการทุกสาขาครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ผมช่างฟุก Expert สวัสดีครับ